ไม่คิดว่าตัวเองจะทำผงสามเกลอไว้กินได้เลยตัวเองเพื่อนๆ จริงๆแล้วมันทำง่ายมากๆ ได้มาจากช่องพี่จักนะคะ รากผักชีนะคะ กระเทียมพริกไทยนะคะ ใช้ปริมาณที่เท่าๆกันผักชีเนี่ยประมาณ ห้าสิบ กรัม กระเทียมก็ประมาณ ห้าสิบ กรัม เอาไปล้างทำความสะอาดแล้วมาหั่นเป็นฝอยๆ เป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะ แล้วเราเอาเข้าเตาอบนะคะ ประมาณไฟ เก้าสิบ องศาซีนะคะ วันนี้ป้ากุ้งก็เอาเข้าเตาอบลมร้อน อบไปสองชั่วโมงเพื่อให้เขาแห้งตัวเอง พอเขาแห้งเสร็จปุ๊บ เราก็จะได้เอามาปั่นหรือเอามาตำได้ง่ายๆนะคะ เก็บเอาไว้กินตอนที่เวลาเวลาเร่งรีบ หรือคนที่อยู่ต่างประเทศไม่มีเวลามาตำของสดใช่ไหมมันเสียเวลานะคะ อันนี้เก็บไว้กินได้หลายๆเดือน เอาไว้กินได้ยาวๆเลย และสมัยนี้ตัวเองเขามีผงสำเร็จขายตัวเอง ถ้าไม่มีเวลาไปซื้อเขาก็ง่ายกว่า แต่อันเนี้ยไหนๆเราจะลองทำแล้วทำให้มันเยอะๆไปเลยเพื่อน เพราะว่าเสียเวลาอบเท่ากัน ทำให้มันคุ้มตัวเอง เอามาปั่นนะคะ เอามาปั่นให้มันละเอียดเสร็จปุ๊บ อย่าเพิ่งใส่พริกไทยนะ เอาปั่นแค่กระเทียมกับรากผักชีก่อนนะคะ และทีนี้พอเขาละเอียดปุ๊บ เราก็จะเอาพริกไทยป่นใส่ไปอีกประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ปั่นให้คลุกเคล้าให้เขาเข้ากันทีเนี้ยเป็นเนื้อเดียวกันแล้ว เก็บไว้ใช้ได้นานๆหลายๆหลายๆเดือนเลยค่ะ มันแห้งสนิท นี่ตัวเองเสียดายมากเลยมันหกไป โทษนะ ลองทำกันดูนะเพื่อนๆ หอมมากเลยเพราะรากผักชีกับกระเทียมเนี่ยเขาโดนความร้อนเขายิ่งเพิ่มความหอมเข้าไปอีกเพื่อนๆ ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะไม่หอมนะ ลองทำกันดูด้วยค่ะ